เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ช่องอุปกรณ์เสริมสายล่ายินดีต้อนรับเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับก็มีสินค้าเข้ามาเพิ่มนะครับผม เป็นในส่วนของแบรนด์ AHKIN นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่จับจองไว้นะครับผมตอนนี้สินค้าเข้ามาแล้วนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม จะเป็นในส่วนของรุ่นนะครับ AHKIN นะครับ รุ่นนะครับ 1-8x24 IR นะครับผมตัวนี้นะครับซูมได้ค่อนข้างไกลนะครับผมเพราะว่าเป็นกล้องยิงเร็วที่ซูมได้ค่อนข้างไกลนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับตั้งแต่ 5 เมตรนะครับถึง 80 เมตรนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับผมตอนนี้สินค้าเข้ามาแล้วนะครับผมใครที่กำลังมองหานะครับผมเส้นเล็งนะครับคมชัดนะครับกระจกใสนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับผมมองง่ายนะครับผมตัวนี้เข้ามาแล้วนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับผม เดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวกล้องกันนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับสมาชิกทุกท่านนะครับผม ไฮไลท์ของเขาเลยก็ซูมได้1เท่านะครับผมนี่นะครับ1เท่าของสายตานะครับก็แทน dot ได้เลยนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับแล้วก็ซูมได้ไกลถึง8เท่านะครับ8เท่าก็ประมาณ80เมตรครับระยะการมองเห็นนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับ ตัวนี้นะครับผมเป็น dot ได้นะครับเป็นกล้องได้ในตัวนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับผม สายล่าไม่ควรพลาดนะครับผม นี่นะครับแล้วก็จะแถมในส่วนของตัวนี้จะเป็นก้านปรับซูมนะครับผม นี่ครับจะให้ซูมง่ายนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับผมหรือใครไม่ชอบก็ถอดออกได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะทำมานะครับจับกระชับมือนะครับผมด้านหลังก็ปรับสายตาได้นะครับท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องสายตานะครับด้านหลังปรับได้นะครับผม นี่นะครับก็จะเป็นโลโก้แบรนด์ของเขานะครับ AHKIN นะครับ 1-8x24 IR นะครับผม ท่อจะเป็นท่อ30มิลนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับผม ในส่วนของการเปิดไฟนะครับผมก็เปิดตรงนี้นะครับผมไฟจะมีด้วยกันนะครับผม1สีนะครับปรับได้6ระดับนะครับเป็นไฟสีแดงนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัว ขัน เปลี่ยนฐานนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับนี่นะครับ แล้วก็การปรับนะครับบนล่างซ้ายขวาจะเป็นแบบปรับนอกนะครับปรับนอกก็คือดึงขึ้นแบบนี้เลยนะครับดึงขึ้นแล้วปรับได้เลยนะครับ ปรับง่ายนะครับวิธีการปรับนะครับปรับเสร็จก็กดล็อกแบบนี้นะครับ โอเคนะครับผม หน้าเลนส์จะอยู่ที่24มิลนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับผม นี่นะครับ สวยงามมากนะครับสำหรับ AHKIN ตัวนี้นะครับเพื่อนๆพี่ถามกันเข้ามาเยอะนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเส้นเล็งกันนะครับ นี่นะครับผมสมาชิกทุกท่านนะครับ เส้นเล็งก็ลักษณะดังภาพเลยนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับเส้นเลนจะเป็นสเกลแบบนี้เลยนะครับ สมาชิกนะครับนี่นะครับ โอเคนะครับ เส้นเลนตัวนี้จะฝังในกระจกนะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับนี่นะครับ สวยงามมากนะครับ อ่ะโอเคนะครับ เบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของของแถมกันนะครับ สมาชิกนะครับ ของแถมนะครับก็จะมีฝากระดกนะครับ แถมให้หัวท้ายนะครับถ่านนะครับ ผมถ่านจะแถมมาในตัว1ก้อนนะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับ แต่นะครับผมจะแถมถ่าน Panasonic ให้อีก3ก้อนนะครับ ผมแล้วก็จะมีในส่วนของผ้าเช็ดเลนส์แถมให้1ผืนนะครับ ขาจับรางนะครับแบบ 11 มิลทรงสูงแถมให้นะครับ หรือท่านไหนนะครับ ที่ใช้แบบ 20 มิลก็สามารถบอกทางร้านได้นะครับ ทางร้านมีให้บริการนะครับ ผมเลือกได้1แบบนะครับ เอกสารคู่มือการใช้งานนะครับ ผมครบพร้อมใช้นะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับ โอเคนะครับผม ในส่วนราคานะครับของกล้องตัวนี้นะครับ จากปกติจะอยู่ที่ 4,200 บาทนะครับ แต่วันนี้นะครับผมจะขายในราคานะครับ 3,650 บาท รวมจัดส่งฟรีนะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับ ราคานี้คุ้มมากนะครับ ขอย้ำราคาอีกรอบนะครับ 3,650 บาท รวมจัดส่งฟรีนะครับ เก็บปลายทางมีบวกเพิ่มนิดหน่อยนะครับ สมาชิกทุกท่านครับ สินค้ารับประกัน 30 วันนะครับ หากเสียภายใน 30 วันนะครับ ทางร้านเคลมตัวใหม่ให้ทันทีนะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาที่ Line ID นะครับ @jukppp นะครับผม ID Line @jukppp นะครับผมไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ ลองทักเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ก็รีวิวนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ